สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะนำคุณผู้ชมนะครับไปไกลถึงเยอรมันนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยที่เยอรมันจะมีการจัดเทศกาลดนตรีนะครับ แล้วก็หนึ่งในวงดนตรีร็อกของโลก ซึ่งขึ้นเวทียากมากในเมืองไทย อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าวงดนตรีวงนี้เป็น rock group นะครับเป็น rock band ที่มีเงื่อนไขว่า ถ้าเขาขึ้นเวทีเนี่ยจะต้องไม่มีโฆษณาใดๆอยู่บนเวทีเลย เงื่อนไขนี้ทำให้ วง ยู ทู ไม่สามารถที่จะจัดคอนเสิร์ตในเมืองไทยได้ เพราะว่าไม่มีกลุ่มทุนกลุ่มไหนสู้เนื่องจากว่าค่าตัวเนี่ยแพงมาก แถมมีโฆษณาไม่ได้นะครับ แต่ที่จะบอกก็คือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีคณะคนไทยจะเดินทางไปดู ยู ทู เขาไปดูแบบการจัดคอนเสิร์ต เขาไปดู stage เขาไปดู detail ที่เขาจะใส่ไปในเทศกาลดนตรี เพราะว่าความหมายของ music festival ยุคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยมีวูดสต็อกใช่ไหมครับ มีคอนเสิร์ตตามป่าเขาเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตตามป่าเขาจะเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นเสียงนะครับ สื่อ message ไปเรื่องของการเมือง สังคม ความเป็นบุตรผาชนนะครับ ความเป็นมนุษย์ แต่พอโลกมันเดินทางไป เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน เนี่ย สี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ย ความหมายของ Music Fest ก็เปลี่ยนไปด้วย ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า Music Fest กลายเป็นเทรนด์ทั่วโลกนะครับ ที่นิวยอร์กนะครับ ที่เมลเบิร์นนะครับ ที่มิวนิก เมืองไทยก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ Music Fest กลายเป็นเทรนด์ที่มันปีนขึ้นมา ค่อยๆลืมตา ค่อยๆ สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ จัด ความหมายของมันใหม่ meaning ของ Music Fest เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่การเล่นดนตรี ตอนนี้จะมีทั้งชิงช้าสวรรค์นะครับ มีการเอากระโจมเนี่ยไปนอนแล้วกินไวน์กันนะครับ มีการเอาเรื่องของหนังสั้นนะครับเข้าไปจัดฉาย เชื่อไหมล่ะครับว่าใน area ใหญ่ๆที่มีเสียงดนตรีเนี่ยมีกระโจมที่ฉายหนังสั้นอยู่นะครับ มีเต็นท์ที่มีภาพยนตร์หาดูยากเนี่ยเข้าไปจัดฉาย การที่ Music Fest เนี่ยเปลี่ยนแปลงหน้าตาตัวเอง เปลี่ยนแปลง meaning ตัวเองเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือโฆษณาแฝงสามารถเข้าไปได้ ว่าฉันเป็นสปอนเซอร์กระโจมนี้ ว่าฉันเป็นเจ้าของชิงช้าสวรรค์อันนี้ ว่าฉันเป็นคนที่เกิดบูธความรู้อันนี้ขึ้นมา ในอนาคตเขาบอกว่า Music Fest นี่แหละ จะกลายเป็นที่รวมของกิจกรรมบันเทิงต่างๆ นานา เทศกาลหนังสือเล็กๆนะครับ film fest ก็มีไปแล้วนะครับ กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านก็มีอยู่นะครับ ชิงช้าสวรรค์หรือว่าม้าหมุนเนี่ยในยุโรปเขามีการเอาเข้าไปใส่ เพื่อให้คนที่รู้สึกว่าเบรกพักจากการดูดนตรีเนี่ยเข้าไปเล่นได้ ฉะนั้นเนี่ยการที่ Music Fest เนี่ยมันเดินทาง ข้ามระยะเวลา สี่สิบ ปีเนี่ย ความหมายที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีเรื่องการตลาดเข้ามาอยู่พอสมควร แต่ในอนาคตมันมีคำถามว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย music fest จะจัด ตามป่าเขานะครับเพราะว่า music fest ที่มัน drop ลงไปเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็น music fest ที่เกิดตาม พื้นที่ที่เป็นริมทะเล บนชายหาดนั่นหมายความว่าหัวหิน Music Fest เนี่ยต้องเจอผลกระทบแน่นอน และใครที่จะจัดคอนเสิร์ตตามริมแม่น้ำเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยน content นะครับไม่เปลี่ยนแนวดนตรีนะครับก็อาจจะเจออุปสรรคได้ จะเห็นได้ว่าช่วง สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยหัวหินแจ๊สนี่ย่อตกไปนะครับแต่ดนตรีสกานะครับดนตรีแรปเนี่ยกลับขึ้นมาแทนที่อย่างไรก็ตามครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ยคุณผู้ชมจับตานะครับเทศกาลดนตรีที่จะเกิดขึ้นในผับเล็กๆ เป็น independent ใจกลางเมือง แล้วก็เก็บตังค์ กับคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นตามป่าเขา และมีการตลาดเข้าไป วันนี้สวัสดีครับ